สำหรับผู้ที่ต้องการฝากเงินหรือว่าออมเงินนะคะ วันนี้เบลจะมาอัปเดตบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลที่จ่ายดอกเบี้ยสูง มีธนาคารอะไรกันบ้าง อัปเดตล่าสุดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราไปฟังรายละเอียดในคลิปกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบลก็จะมาอัปเดตดอกเบี้ยบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลกันค่ะว่ามีธนาคารไหนบ้างนะคะที่จ่ายดอกเบี้ยสูงที่สุดนะคะสำหรับอัปเดตล่าสุดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหารายละเอียดกันนะคะเดี๋ยวจะขอสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันค่ะสำหรับบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลนี้นะคะนั่นก็คือจะเป็นบัญชีเงินฝากในรูปแบบออนไลน์นะคะแบบไม่มีสมุดบัญชีเงินฝากสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตนเองสามารถทำธุรกรรมต่างๆนะคะได้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ของแต่ละธนาคารหรือ mobile application และรองรับ e-statement ผ่านอีเมลเป็นรายเดือนนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีธนาคารอะไรกันบ้างนะคะที่จ่ายดอกเบี้ยสูงที่สุดสำหรับเดือนเมษายนที่เป็นอัปเดตล่าสุดตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหารายละเอียดกันนะคะยังไงก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการเก็บเงินการออมเงินหรือว่าการเงินการลงทุนนะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะสามารถติดตามได้ทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Money JourBelle กันเลยนะคะสำหรับธนาคารแรกเลยนะคะที่จ่ายอัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนั่นก็คือ Tomorrow ของ ยู โอ บี นั่นเองค่ะสำหรับ Tomorrow ของ ยู โอ บี นะคะเราจะได้ดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะแล้วก็จะไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการโอนนะคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยที่เขาจะจ่ายตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงหนึ่งล้านบาทแรกจะจ่ายที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะและตั้งแต่หนึ่งล้านบาทเป็นต้นไปนะคะจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะและดอกเบี้ยเองนะคะก็ยังจ่ายให้เป็นรายเดือนอีกด้วยค่ะและสำหรับลำดับถัดมานะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ธนาคารด้วยกันนะคะแต่ว่าสามารถแบ่งออกได้เป็นห้ารูปแบบบัญชีค่ะมาเริ่มกันที่ธนาคารแรกได้เลยนะคะนั่นก็คือธนาคารกรุงไทยค่ะชื่อบัญชีว่า Next Saving นะคะจะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับหนึ่งล้านบาทแรกนะคะแต่สำหรับส่วนเกินตั้งแต่หนึ่งล้านบาทเป็นต้นไปนะคะจะได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะซึ่งจะจ่ายดอกเบี้ยนะคะปีละสองครั้งนะคะนั่นก็คือทุกเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคมของทุกปีค่ะและสำหรับบัญชีถัดมานะคะนั่นก็จะเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะชื่อบัญชีว่าชื่อบัญชีว่า Easy Saving ค่ะตั้งแต่หนึ่งจนถึงสองล้านบาทแรกนะคะจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนที่เกินสองล้านบาทเป็นต้นไปจะได้รับดอกเบี้ยอยู่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะจ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้งเช่นกันค่ะทุกเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคมถัดมานะคะก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยค่ะชื่อบัญชีว่า K E Saving ค่ะ หนึ่งแสน บาทแรกนะคะจะได้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากนั้นจะได้รับดอกเบี้ยที่ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้งเช่นกันนะคะและธนาคารกรุงศรีชื่อบัญชีว่ามีแต่ได้ออนไลน์นะคะ หนึ่งแสน บาทแรกนะคะจะได้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่ง บาทเป็นต้นไปจนถึง ห้าสิบ ล้านบาทนะคะจะได้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะและ ห้าสิบ ล้านบาทเป็นต้นไปจะได้รับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งบัญชีนะคะที่หลายๆคนชอบแล้วก็เก็บเงินกันนะคะก็คือบัญชีกรุงศรีเคปนั่นเองค่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะมีการเปิดตัวกรุงศรีเคปมานะคะตัวนี้จะได้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่เมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะบัญชีกรุงศรีเคปมีการปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะให้คงที่ที่ สอง ปี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะคะแต่ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่เขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้เดือนนะคะก็คือทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือนนั่นเองค่ะทีนี้มาถึงลำดับถัดไปกันนะคะก็คือธนาคารเกียรตินาคินค่ะชื่อบัญชีว่า เค เค พี Savvy นะคะจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันไดนะคะก็คือยอดเงินที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะจะได้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะและ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะจะได้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ล้านบาทจนถึง สอง ล้านบาทนะคะจะจ่ายดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะและตั้งแต่ สอง ล้านบาทเป็นต้นไปจะได้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้งเช่นกันค่ะแล้วก็มาถึงธนาคารที่จ่ายดอกเบี้ยสูงที่สุดกันแล้วนะคะนั่นก็คือธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยค่ะชื่อบัญชีว่าชิวดีนะคะสำหรับตัวบัญชีตัวนี้นะคะก็จะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะได้รับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทจะได้รับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาทจะได้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะและ หนึ่งแสน บาทเป็นต้นไปจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะและจะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนค่ะครบแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลนะคะว่ามีธนาคารไหนกันบ้างที่มีบัญชีแบบดิจิตอลแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะคะที่จ่ายดอกเบี้ยสูงสุดนะคะนั่นก็คือจะเป็นของ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะชื่อว่าบัญชีชิลดีนั่นเองค่ะจ่ายดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแต่กว่าจะได้ดอกเบี้ยที่ สองเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะก็มีการแยกย่อยแบ่งเป็นขั้นบันไดด้วยเช่นกันนะคะอย่างสำหรับตัวเบลเองนะคะก็มีบัญชีที่เป็นบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลตัวนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็สามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกนะคะแต่ที่เบลเปิดนะคะก็จะเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะชื่อบัญชีว่า Easy Saving นั่นเองค่ะเบลเปิดตัวนี้ไว้เพื่อที่จะเก็บเงินที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินนั่นเองค่ะแล้วสาเหตุนะคะที่เลือกบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นก็คือจำนวนเงินที่เราสามารถฝากได้แล้วก็ได้รับอัตราดอกเบี้ยที่สูงหน่อยนั่นก็คือเขาคิดดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่เงินไม่เกิน สอง ล้าน ซึ่งเวลาที่เราเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนั้นก็อย่างตัวเบลเองก็เก็บไม่เกิน สอง ล้านอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะนับอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรกจนไปถึง สอง ล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเวลาที่เก็บแบบนี้นะคะ ก็ได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ดีพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เปิดบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิตอลกันอยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าเพื่อนๆใช้ของธนาคารไหนกันอยู่ หรือว่าชอบเก็บแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็แชร์คอมเมนต์แชร์ไอเดียกันได้นะคะ เผื่อว่ามีข้อมูลตรงไหนที่เราอาจจะทำตกหล่นไป หรือว่ามีธนาคารไหนที่จ่ายอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากให้คนที่คุณรักหรือว่าคนที่คุณรู้จักเขาได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลแบบดอกเบี้ยสูงด้วยเช่นกันนะคะ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนท่านอื่นๆได้เรียนรู้ไปกับเราด้วยเช่นกันนะคะ เราอยากเห็นคนไทยไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ